สวัสดีค่ะ เอื้อมพรแสงสุวรรณ Nutritional Therapy Practitioner NTP หรือพี่ปู SUKINA นะคะ วันนี้เรามาถ่ายคลิปกันท่ามกลางแสงแดดนะคะ ก็เพราะว่าเราเห็นประโยชน์ของวิตามินแดด แสงแดดที่มีวิตามินดีมากมาย ตอนนี้ไวรัส COVID-19 นะคะกำลังแพร่ระบาด แพทย์อเมริกันเนี่ยลุกขึ้นมาให้ข้อมูลเพื่อที่จะเตรียมประชาชนอเมริกันให้รับประทานอาหารอย่างถูกต้อง ซึ่งสิ่งหนึ่งนั้นก็คือวิตามินดี วิตามินดีนะคะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย นอกจากทำหน้าที่วิตามินแล้วเนี่ยเขายังทำหน้าที่เป็นฮอร์โมนในการที่จะสื่อสารจากเซลล์หนึ่งไปยังเซลล์หนึ่ง เมื่อร่างกายเรามีวิตามินดีพอเพียง จะทำให้เซลล์ต่างๆทั่วร่างกายสื่อสารกันอย่างดี ทำงานกันอย่างเต็มประสิทธิภาพ และป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆได้ โดยเฉพาะโรคเรื้อรังที่เกี่ยวกับระบบประสาทและสมอง นั่นก็คืออัลไซเมอร์ โรคซึมเศร้า รวมไปถึงโรคอื่นๆ เช่น โรคกระดูก และโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน ว่ากันว่านะคะ วิตามินดีเนี่ยสามารถที่จะลดการติดเชื้อไวรัสในระบบทางเดินหายใจได้ นั่นแปลว่าถ้าร่างกายเรามีวิตามินดีอย่างเพียงพอแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถมีภูมิคุ้มกันที่จะต้านไวรัส COVID-19 ตอนนี้ได้เลยนะคะ ถามว่าแล้ววิตามินดีเนี่ยเราจะบริโภคอย่างไรเพื่อให้ได้รับประโยชน์ของเขาอย่างเต็มที่ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือเราต้องทานไขมันให้พอเพียงด้วย เพราะวิตามินดีเป็นวิตามินที่ละลายในไขมัน เราจำเป็นจะต้องได้รับไขมันทั้งจากเนื้อสัตว์และจากพืชอย่างพอเพียง โดยเฉพาะวิตามินดีนะคะ เมื่อโดนผิวเราวิตามินดีจากแสงแดดเมื่อโดนผิวเรา เขาจำเป็นจะต้องได้คอเลสเตอรอลในการสังเคราะห์เขาเพื่อทำให้เขาไปอยู่ในรูป Active Form หรือรูปที่ทำงานได้ ข้อ 2 ก็คือเราจะต้องมีระบบย่อยที่ดี เพราะวิตามินดีดูดซึมในความเป็นกรด ระบบย่อยที่ดีนั่นแปลว่า กระเพาะอาหารของเราหลั่งกรดหลั่งน้ำย่อยมาพอเพียงต่อการย่อยอาหาร ซึ่งในการย่อยอาหารนั้นเขาก็จะดูดซึมวิตามินดีไปใช้ด้วย ข้อ 3 อาหารที่มีวิตามินดีในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ได้แก่ตับปลา ปลาทะเล ตับวัว ไข่แดง ชีส นม เราควรบริโภคสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างพอเพียง และข้อ 4 นั่นก็คือว่าแสงแดดที่มีอยู่มากมายในประเทศไทยของเรานะคะ เราควรออกมาตากแดดบ้างวันละ 10-20 นาที ก็คงจะเพียงพอแล้วนะคะ แต่ว่าต้องเป็นเวลาที่เหมาะสมนั่นก็คือเวลา 10 โมงถึงบ่าย 3 และข้อสุดท้ายเลยสำหรับคนที่ขาดวิตามินดี หรือมีภาวะวิตามินดีเนี่ยต่ำเราควรได้อาหารเสริมเป็นวิตามินดีในลักษณะ supplement วันละไม่เกิน 600 IU ค่ะ ประโยชน์ดีๆแบบนี้นะคะ เชื่อว่าคงจะช่วยให้พวกเราหายกังวล คลายกังวลเรื่อง COVID-19 ได้ พบกันใหม่นะคะกับ SUKINA เพื่อสุขภาพ ข้อมูลที่อัปเดตที่สุด น่าเชื่อถือที่สุด สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ